ครับบรรยากาศอย่างนี้เรามองไม่เห็นอะไรครับนะฮะเห็นแต่สาวสวยคนนี้ก็แล้วกันนะครับ ชื่อว่าน้อง
เพลงค่ะ
น้องเพลง เอากี่เพลงวันนี้ นะฮะร้อนไหมเพลงนะฮะนี่ครับนะฮะคือพื้นของพื้นที่ของพี่โหน่งชาชาชานะฮะนะครับนะแล้วก็หนุ่มหล่อคนนี้ครับนะฮะชื่ออะไรฮะ
ร้อน
บีทครับ
บิสนะฮะนะครับแล้วก็คนนี้ครับนะฮะชื่ออะไรครับนะ
ฮอกกี้ครับ
ป๊อกกี้นะฮะรอเพื่อนเจาะหูนะฮะคนนี้ชื่อ
ชื่อริวครับ
ชื่อริวนะฮะเจาะหูนะนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีน้องๆที่มากับนะฮะเพื่อนกันใช่ไหม
ครับ
ชื่ออะไรนะฮะ
แก๊ปครับ
แก๊ปทำกับพี่ไปแล้วนี่นะฮะรู้จักอันนี้ก็ทำกับพี่ไปแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ทำครับ
เอ้ยไม่ได้ทำแล้วเออกระสมน้ำหน้าพี่มากแล้วชื่ออะไร
พีครับ
พีครับแล้วก็สาวสวยคนนี้ครับชื่ออะไรนะ
ชื่อแตงค่ะ
แตงนะฮะวันนี้มาถอดแก้มนะฮะเดี๋ยวโดนพี่ด่าด้วยนะครับนะฮะครับนะฮะเยี่ยมมากครับนะนะฮะบรรยากาศอย่างนี้ครับนะฮะเขาปิดไฟซะแล้วครับนะฮะว่าไม่รู้จะทำยังไงครับเดี๋ยวเรามาแทงสาวสวยคนนี้ครับน้องเพลงแทงปากนะนะฮะเพลงจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวพี่มาวัดกันดูอีกทีครับนะฮะครับนะ ก็บรรยากาศสุดยอดครับก็คือตอนนี้รถของรถเข็นครับระวางกันตรงนี้นะครับเพราะว่าไม่มีไฟก็ใช้ไฟฉายนะครับที่วางอยู่นี้ฮะช่วยให้น้องๆได้สมหวังกันที่จะมาร้าน Jack Dorson นะครับนะฮะก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งฮะก็น่ารักดีนะครับนะใช่ไหมเพลง
ค่ะ
โอเค